ค่ะสวัสดีมื้อนี้แม่ครูจะมาขึ้นเลข2ตัวให้เนาะค่ะแล้วก็ เลขของปู่สกลปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะกะยินดีด้วยเนาะค่ะยินดีกับFC ที่ถูกห้าน้อย3ตัวหมู่บ้าน3ตัวแตกเนาะค่ะแม่ครูก็รู้สึกว่าจะเข้าตั้งแต่น้อยแรกจนน้อยสุดท้ายเลยเนาะค่ะ น้อยสุดท้ายเฮาก็ถือเทิงลูด ตัววิ่งลูดแล้วก็ตัวเจาะพร้อมเนาะค่ะแล้วก็น้อยปกติ ถ้าแม่ครูจำบ่ผิดก็คือเข้า3ตัวเนาะค่ะเข้า3ตัวก็ดีใจนำเนาะค่ะและเฮาไปเที่ยวลาวอีกเนาะค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้ตัว45ตรงๆเนาะค่ะเสียดายเนาะค่ะมันออก045เนาะค่ะ เพราะว่า ต่อไปแม่ครูจะจำเนาะค่ะจะจำว่าถ้าเลขของปู่ดำเนาะค่ะเลขของปู่ดำ1 1กับ0จะเป็นดูตัวเดียวกันเพราะว่าหมู่บ้านนี้ได้ส่งเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าระวังเนาะค่ะระวังหนึ่งมันจะมาแทนศูนย์คือเก่าเนาะค่ะ ค่ะก็ยินดีด้วยกับคนที่ถูกลาวเมื่อวานนี้เนาะค่ะก็คงกลับมาได้เบิดทุกคนเนาะค่ะที่ไปเที่ยวลาวไปเที่ยวน้อยมาเนาะค่ะค่ะถ้า ผู้ใดเนาะค่ะที่ โทรมาหรือว่าสอบถามเนาะค่ะว่าอยากเข้ากลุ่มเนาะค่ะ ติดต่อเขาได้เนาะค่ะสนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะ 0624914389 นะคะสำหรับID Line สำหรับจะเข้ากลุ่มกับแม่ครูนะคะ เลขนะคะเลขของปู่สกลก่อนนะคะ <coughs> ปู่สกลค่ะจะเด่นที่306เด่นมากๆคือ6 6ท่านชอบคือหลักหน่วยเลยนะคะท่านชอบหลักหน่วยมากๆท่านบอกนะคะแต่ว่า แม่ครูขึ้นให้ผิดไหม แม่ครูขึ้นให้ผิดนะ <coughs> อันนี้ไม่ใช่ คือ <coughs> นี่ค่ะ ของปู่สกลนะคะมี3มี0มี6 6อยู่หลักหน่วยท่านจับคู่ให้76 38 35นะคะ07 16 17นะคะแล้วก็97 92นะคะเลข3ตัวท่านจะจับให้อยู่ที่5 7 6 7 9 2นะคะสำหรับของปู่สกลนะคะ ปู่สกลจะเน้นหนักอยู่ที่67นะคะ7667นะคะ แล้วเลขตัวนี้นะคะ แม่ครู เห็นว่ามันก็สวยนะคะเพราะว่ามันจะเป็น71 18ใช่ไหมคะแล้วก็มา19ทีนี้มันจะเป็น19แล้วมา92ไหมก็ลองพิจารณาดูนะคะเราจัดไว้สักใบ2ใบก็ได้นะคะสำหรับ92เพราะว่าปู่บอกว่า2ไม่มีนะคะเราก็จับไว้นิดๆก็พอนะคะ แล้ว พรุ่งนี้วันนี้วันที่28พรุ่งนี้แม่ครูจะขึ้นการบ้านให้แล้วนะคะพรุ่งนี้ตัวเน้นๆหนักๆท่านจะอยู่67นะคะ677 67 07 97นะคะ เลข3ตัวท่านจัดอยู่อย่างนี้แล้วก็สังเกตว่าถ้าตัวไหนที่ท่านจับไปใส่3ตัวนั่นคือ เป็นเลข ข้างบนนะคะ จะเป็นเลขข้างบนสำหรับของปู่สกลนะคะวันนี้ออกมานั่งเล่นอยู่ที่สวนค่ะ มัน อากาศจะได้ปลอดโปร่งเพราะว่าถ้าเกิดร้อนมากๆแม่ครูก็ผื่นขึ้นนะคะ และเสียงก็ยังไม่ค่อยดีมี FC หลายๆคนบอกว่า แม่ครูไม่เห็นไลฟ์เลยแบบว่าถ้าเกิดพูด บ่อยๆก็ไม่ได้ค่ะมันจะเจ็บคออย่างเงี้ยค่ะแค่นี้ก็เริ่มเจ็บแล้ว ปู่กาฬสินธุ์อยู่ไหนเนาะ <coughs> ไปเขียนปู่กาฬสินธุ์ไว้ไหนเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยไปหลงเอาของปู่กาฬสินธุ์ไว้ไหนเนาะ <coughs> แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวปู่กาฬสินธุ์เดี๋ยวแม่ครูค่อยขึ้นให้ใหม่นะคะเดี๋ยวค่อยขึ้นให้ใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวตอนเย็นจะมาขึ้นปู่กาฬสินธุ์ให้ด้วยนะคะ เลขของปู่สกลนะคะเน้นหนักอยู่ที่76 07 97นะคะเดี๋ยวแม่ครูจะไปหาของ ปู่กาฬสินธุ์ก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเย็นขึ้นให้อีกรอบนึงนะคะ สังเกตให้ดีนะคะสำหรับเลขของปู่ดำนะคะเลขปู่ดำยังมี85แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยให้ระวังให้ดีนะคะ ถ้า85ไม่มามันจะเป็น35ทันทีนะคะ แม่ครูรู้สึกว่างวดที่แล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้จะเป็น38เนาะแต่อันนี้เป็น35เนาะ ค่ะ ค่ะถ้าเลขหลักของท่านนะคะอ๋อแม่ครูก็จับอยู่นะคะจับอยู่ตรงนี้แต่อันนี้ท่านให้เป็น85นะคะลองดูนะคะเผื่อว่า มันจะเป็นเหมือนกับ เลข30อย่างเงี้ยค่ะที่กลับมาออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลข3ตัวก็ยังอยู่นะคะก็คือ579นะคะ ตัวนี้นะคะ7กับ9นี้นะคะ79ก็สามารถซื้อเป็น76ได้นะคะเพราะว่า9กับ6ตัวเดียวกันนะคะเพราะเดี๋ยวแม่ครูจะขึ้นตัวนี้ให้เลยจะเขียน67แล้วก็97เลยนะคะเพราะว่าทุกคนจะได้ ไม่ผิดพลาดนะคะเพราะว่าบางคนก็จะซื้อแต่79นะคะจะไม่ซื้อ76เราก็ลองจับนั่นดูเพราะว่าเลขของปู่ดำนะคะเลขของปู่ดำจะ6กับ9จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ สังเกตตัวนี้นะคะ1บวก1นะคะ บวก1ให้ระวังนะคะให้ระวังนะคะจะเป็น0กับ1หรือเปล่านะคะ0กับ1หมายถึงว่า จะเป็นนะคะจะเป็น1 7 9ไหมอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็น1หรือว่าจะเป็น1 107อย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่า105อย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าแม่ครูจะมั่นใจอยู่ที่079แล้วก็179อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็579อย่างเงี้ยนะคะลอง ทุกคนลองเอาไปจับคู่ดูนะคะแต่ตัวเน้นนะคะก็คือ85แล้วก็35นะคะอย่าลืม เลข79กับ676นะคะตัวเดียวกันนะคะปู่สกลนะคะปู่สกลกับปู่กาฬสินธุ์นะคะท่านจะเน้นหนักอยู่ที่6หลักหน่วยนะคะ6หลักหน่วยสำหรับของปู่สกลกับปู่กาฬสินธุ์ท่านจะเน้นหลักให้เราเลยว่า6อยู่หลักหน่วยนะคะและตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ ปู่บอกว่าอยู่ข้างหน้านะคะ0 0กับ3อยู่ข้างหน้านะคะเราลองจับไปดูนะคะอย่างที่เป็น06อย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะว่า6มันอยู่ข้างหลังนะคะ ค่ะ เลขอีก2ตัวหนึ่งก็คือจะเป็น85แล้วก็35นะคะเน้นหนักไปเลยที่85นะคะแล้วก็เน้นหนักอีกคู่หนึ่งก็คือ76แล้วก็79นะคะอันนี้จะสามารถจัดหาซื้อได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะ ซื้อไม่ได้อีกนะคะสำหรับเลขของปู่ดำนะคะ ปู่กาฬสินธุ์เดี๋ยวแม่ครูจะขึ้นให้อีกตอนเย็นนะคะเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขียนอยู่ในสมุดเล่มไหนนะคะเพราะว่าอันนี้ ค่ะและเลข3ตัวนะคะเลข3ตัวเดี๋ยว ตอนเย็นแม่ครูจะมาขึ้นเลข2ตัวให้นะคะสำหรับการบ้านของแม่ครูนะคะการบ้านของแม่ครูก็จะเป็น5 7 6 5 7 9 0 5 8 0 5 3นะคะแล้วก็7 9 2เลข3ตัวนะคะส่วนเลข2ตัวเดี๋ยวตอนเย็นจะขึ้นให้อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ จะขึ้นปู่กาฬสินธุ์ให้นะคะ ใครไม่ทันตรงไหนสามารถกอกลับไปได้นะคะ เลขของปู่ดำค่ะเลขของปู่ดำมีผู้ใดบ่เข้าใจจังใดก็สามารถโทรสอบถามแม่ครู่ได้เลยเด้อค่ะแม่ครู่ก็ จะรับสาย
ติดได้เบิ่งที่ชมกันนะครับ มีปากกากระจดไว้ด้วยครับเด้อ เลขแม่ลังส่งปูดำ เพิ่นก็ เด่นมาให้แล้วครับ เดี๋ยวบ่กี่หางกี่โต ไปเสี่ยงไปฝันมั้งครับฝันดีกับฝันบ่ดีก็ผ่านไปครับ ก็กราบขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ติดต่อไป เบิ่งในคลิปนะครับเด้อติดตามในคลิปกด เข้ามาติดตาม เห็นไหมครับเบิ่งในคลิปเด้อรายละเอียดอยู่ในคลิปเบิดทั้งหมดนะครับ กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อครับเด้อ ให้ร่ำรวยเรื่อยๆทุกท่านทุกคนทั่วหน้าทั่วตากัน ถึงรางวัลใหญ่ๆกันเด้อพี่น้องเด้อมีโชคมีลาภกันทั่วหน้าทั่วตาครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ